สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer และตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม เออมันอ่านว่าไงอะ Xenocider หรือ Xenocider กันแน่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็เกมนี้ก็มีชาวต่างชาตินะครับท่านหนึ่งนะครับ มา request นะครับว่า เฮ้ย you ช่วยมาเล่นเกมของพวก I หน่อยได้ไหมนะครับ เขาสร้างเกมขึ้นมานะครับ แล้วให้ผมไปทดสอบนะครับ ให้มาทดสอบเกมหน่อยว่าเป็นไงนะครับ เป็นเกมแนวรูปแบบ สาม ดี นู่นนี่นั่นต่างๆ นานานะครับ ผมก็ตอบโอเคจัดไปนะครับ โอเคนะครับก็ demo นะครับ เกมนี้ให้มาทดสอบแนว demo นะครับ ปุ่มการเคลื่อนไหวก็ อ่ะนี่ง่ายๆนะครับ อุ้ย อุ้ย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  โดนไปแล้วสองดอกไอชิบหาย ฮึบ จะ ลบ อืมอะไรมึง นี่นี่นี่โอ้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  อะไรอะไร อะไรมึง โอ๊ย เหลือได้ขีดเดียวแล้ว เออ ชิบหาย Game over ไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับ เราจะเล่นจนกว่าจะผ่านนะครับ เอาดิ <laughs> ไม่ผ่านไม่เลิกนะครับ ไม่ผ่านไม่เลิกมา Yes lady Come on baby โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยชิบหายอุ้ย เหลือเลือดหนึ่ง เหลือเลือดแค่หนึ่ง แย่แล้ว โอ้ยสัตว์ เอาใหม่นะครับ เออกว่ามันจะผ่านอะเอาดิ ขอตั้งสมาธิ ชุบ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  อะไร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  โอ้ โอ้ อุ้ย ชิบหายละเหลือหนึ่ง What the fuck ตัวอะไรวะนั่น ว้าว What <laughs> โอ้โหอย่างนี้เลย ปลาไหลโผล่มานะเมื่อกี้ ไม่ใช่นะมังกร โอ้โห เอาไหมเอาไหม เราจะเล่นจนกว่าจะผ่านนะครับ ไม่ผ่านไม่เลิก มาแล้ว Come on โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเฮ้ย ว้าว นี่กูเก็บลูกแก้วครบเจ็ดลูกแล้วเหรอเนี่ย มาให้พรกันเนี่ยได้หนึ่งข้อหรือเปล่าเนี่ย เว้ย yeah fuck yeah ไงอะ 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 ฮะ ไม่มีอะไรที่จะ โค่นล้มผมได้นะครับ โอเคนะครับก็ ยังยังไม่เลิกนะครับ เราจะ อ่านี่ เอาวิธีการเล่น โอ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ยากเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ อ่าอันนี้เฟี้ยวกว่าเว้ย เอ้ยเอ้ย อ่าไงล่ะไงโอ๊ย ชิบหาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่นะครับ มา มามา มาอุ้ย โอ้โห โอ้โหแป๊บเดียวเลือดเหลือหนึ่งไอ้ชิบหาย อ่ะ no โอเคนะครับสำหรับ ตัวเกมนะครับจะอยู่ในนี้นะครับถ้าใครอยากจะมา บริจาคนะครับ นี่นะครับตรงนี้มีให้บริจาคนะครับมา บริจาคเงินกันได้นะครับเป็นเกมของชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะไม่ใช่ท่านหนึ่งดิ เขาทำกันเป็นหลายคนเลยนะครับ ก็ สามารถมาถ้าอยากจะมา ดาวน์โหลด demo นะครับก็มาดาวน์โหลดได้ในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เขามาขอนะครับขอให้ผมซึ่งผมก็เป็นคนไทยนะครับแต่เขามาขอกล้าขอนะครับผมก็ อ่ากล้าที่จะโปรโมทให้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ ลง ในหลายแบบแพลตฟอร์มนะครับ นี่เลย มีหลายเครื่อง มี Dreamcast ด้วยนะครับ มี Windows นะครับ สามารถมาดาวน์โหลด demo กันได้นะครับ อ่านะครับ เขามากล้าขอเราก็ กล้าทำนะครับ โอเคนะครับก็ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอยากติดตามผลงานก็ กด Subscribe ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะมาทดสอบเกมนี้ก็เข้ามาในนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับ งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ Thank you my friend Good luck นะครับ